สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Starsharks ครับ ผมเคยทำการรีวิวเจ้าปลาฉลามไปเรียบร้อยครับ วันนี้มีการอัปเดตเกี่ยวกับระบบตัวเกมขึ้น ตั้งแต่เมื่อคืนนะวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับ เราจะไปดูกันฮะว่าถ้าใครที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ จะต้องซื้อปลาฉลามยังไงครับ รวมไปถึงระบบเช่าจากตัวเกมนะฮะ แล้วก็อัปเดตของเขานะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปอัปเดตข่าวสารเจ้า Starsharks เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ ตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุยแจกของรางวัลต่างๆครับ ใครสนใจสามารถติดตามได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ Starsharks ครับ หลังจากที่ทำการรีวิวไปครั้งล่าสุดนะ ใครที่เล่นในปัจจุบันน่าจะมี active กันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนะฮะราคาตัวละครของเขาหรือตัวฉลามเขาพุ่งขึ้นมาค่อนข้างสูงครับ เดี๋ยวผมพาคุณไปดูในส่วนของอัปเดตกันก่อนแล้วกันนะ จาก Twitter ของ Starsharks ครับ New Version เพิ่งทำการอัปเดตใหม่ ในวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับ เรื่องราวก็มีหลักๆ สอง เรื่องนะฮะ ระบบการ Training Mode ครับ Battle Simulator นะครับ ที่จะมีฟังก์ชันของ Freedom ในการเลือกของสกิลฮะ ในส่วนต่างๆก็จะเพิ่มเติมเข้ามาครับ คุณสามารถใช้เหรียญ C หรือเหรียญรองที่เป็นโทเค็นภายในเกมครับ ในการซื้อตั๋วเข้าไปต่อสู้กับ Shark เอ ไอ ครับ มีระบบฟังก์ชันในการซื้อ potion ที่จะเพิ่ม speed ครับ คูณ สอง ในการต่อสู้แบบ พี วี อี ฮะ แล้วก็ระบบ Referral ระบบสกิลอื่นๆ ที่จะเพิ่มเติมในตลาดกลางด้วยครับ ในส่วนของ Twitter ของตัวเกมนะครับ นอกจากระบบการอัปเดตในวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเนาะ ก็มีการทวิตนี่จาก Binance Nft นะฮะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัว ไอ จี โอ ตัว Starsharks นะ เพราะเรารู้กันอยู่แล้วครับว่าตัว Starsharks เนี่ยมี backup จาก Binance Lab นั่นเองครับ แล้วก็มีการขายตัวละครใน Binance Nft อยู่บ่อยๆครับ ก็เรียกได้ว่าความเคลื่อนไหวของตัวละครของเขาที่ทำการขายใน Binance Nft มีค่อนข้างเยอะครับ และถ้าเกิดปัจจุบันใครจะเข้าไปเล่นครับ ตัวละครของเขามาหน้าเว็บไซต์ของเขานะ ทางด้านบนครับ กดที่ Marketplace ได้เลย ในส่วนตัวนี้เขาจะมีการขายแล้วก็การให้เช่าครับ ก่อนหน้าที่ผมเคยทำการรีวิวไปในคลิปฉบับแรกครับ ตัวละครขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด บี เอ็น บี ครับ แต่ปัจจุบันราคาขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ด บี เอ็น บี ขั้นต่ำแล้วนะฮะ หรือราวๆ แปดร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ หมายความว่าถ้าคุณจะเริ่มต้นเล่นเกม Starsharks ครับ ตัวละคร สาม ตัว มูลค่าเงินที่คุณจะต้องเริ่มต้นก็คือราวๆประมาณ แปดหมื่น บาทหรือ เก้าหมื่น บาทนั่นเองครับ ในการสตาร์ทเริ่มต้นเล่นเกมครับ มันค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะ มันมีฟังก์ชันให้เช่าครับ ทางด้านบนเลย Marketplace คำว่า Sell เปลี่ยนเป็นคำว่า Rent ครับ ตอนนี้ราคาต่ำสุดให้เช่าก็คือ สิบ ครับ สิบ ตัวเหรียญตัวนี้ก็คือเหรียญรองภายในเกมหรือเหรียญที่ชื่อว่า C นะฮะ ผมพาคุณไปดูในราคาแล้วกันนะครับ เหรียญของเขามี สอง สกุลครับ เหรียญ เอส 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 หรือเหรียญ Starsharks ตัวนี้จะเท่ากับเหรียญ เอ เอ็กซ์ เอส หรือว่าเหรียญ Axie นั่นเองครับ เป็นเหรียญหลักของตัวเกมเนาะ ราคาปัจจุบันเหรียญหลักครับเขาอยู่ประมาณ สิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ ก็มีการวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบราคาของ สิบสาม ยู เอส ไปจนถึง แปด หรือ เจ็ด ยู เอส ครับ เรียกได้ว่ามาในแนว sideway นะ สิบ ยู เอส ดี นะครับ และอีกเหรียญหนึ่งครับ เหรียญรองของเกมที่ชื่อว่า ซี เอส อี เอ นะครับ ตัวนี้ที่คุณจะใช้จ่ายในส่วนของการเช่าครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ยู เอส ดอลลาร์ครับ ถ้าเกิดคุณไปเช่าอ่ะราคาต่ำสุดอยู่ที่ สิบ ใช่ไหมฮะ ประมาณ สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ครับ ขึ้นมาอีกหน่อยแล้วกัน ประมาณ สิบห้า แล้วกันเนาะ ก็ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ครับ หรือว่าอัตราการเช่าต่อวันประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อ หนึ่ง ตัวนะครับ ต่อ หนึ่ง ตัวเนาะ เพราะนี่ฮะเขาเขียนไว้เลย หนึ่ง วันนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดคุณเข้าไปเช่า สาม ตัวละครครับ อ่ะ สิบสาม ใช่ไหมฮะ คูณ สาม เนาะ เป็น สามสิบหก ครับ คุณจะใช้เงินประมาณสัก สองพัน กว่าบาทในการเช่า หนึ่ง วันต่อ หนึ่ง ตัวละครครับ ถ้าเกิดใครที่เข้าไปหาข้อมูลในกลุ่ม Twitter ของ Starsharks ครับ ผมไปถามมาแล้วนะ เขาบอกว่าเล่นวันหนึ่งครับ คุณจะได้ราวๆสักประมาณนี้เลยฮะ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ตัวเหรียญ C นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นค่าเฉลี่ยแล้วกัน คุณได้ประมาณ สี่สิบ เหรียญ C ครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะฮะ คุณจะได้วันหนึ่งประมาณ สองพันสองร้อย บาทต่อ หนึ่ง วันครับ สองพันสองร้อย บาทนะ แสดงว่าอัตราค่าเช่าครับ ถ้าเกิดคุณเช่าได้ตัวละ สิบ C คุณจะได้กำไรจากการเช่าประมาณ หนึ่ง วันประมาณ สิบ C นั่นเองครับ หรือประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย บาทต่อ หนึ่ง วันครับ อันนี้คือจากอัตราค่าเช่านะ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อครับ คุณซื้อนะ วันหนึ่งครับ คุณจะได้ประมาณ สี่สิบ C ครับ ประมาณ สองพัน กว่าบาท หรือถ้าเกิดว่าคิดกลมๆเป็นระยะเวลาคืนทุนแล้วกัน คุณเริ่มต้นด้วยเงิน แปดหมื่น บาทในการซื้อ สาม ตัวละครเข้าไปเล่นครับ หารกับ สองพัน บาทต่อ หนึ่ง วันครับ คุณจะใช้ระยะเวลาคืนทุนประมาณ สี่สิบ วัน ถ้าราคาเหรียญไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นครับ ปัจจุบันถ้าใครอยากจะเข้าเล่นมี สอง วิธีนะในการซื้อตัวละครหนึ่งละกับการเช่าครับ ใครจะเล่นแบบไหนวิธีไหนลองศึกษาดูข้อมูลกันอีกทีครับ ก่อนที่จะเริ่มลงทุนเล่นเกมนี้ครับ เพราะว่าค่าเข้าถ้าเกิดซื้อตัวละครปัจจุบันสูงมากๆเลยฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Starsharks เนาะ และใครสนใจตัวเกมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ